วันนี้ได้เห็นหลานสาวที่รักนะคะ ได้ออกเรือนเป็นฝั่งเป็นฝา ก็รู้สึกมีความปลื้มใจนะคะ ที่หลานสาวจะได้แต่งงานกับคนที่ดีๆนะคะ
วันนี้ก็เป็นฤกษ์อะไรที่ดีก็อยากจะมาสุดขอฝากลูกชายฝากไว้ด้วยนะครับผม
ผมก็ยินดีที่จะรับน้องนัทเป็นลูกคนหนึ่ง ผมก็ฝากลูกสาวผมให้เป็นลูกของพ่อสมพงษ์และคุณแม่หมวยด้วยนะครับ ยินดีมากครับ ขอบคุณมากครับ
ไหนขอ ความน่ารักของน้องแพรให้ฟังหน่อยได้ไหมคะน้องแพรเป็นใครมาจากไหนน่ารักยังไงไหนขออธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
น้องแบร์เป็นลูกแม่ตุ้มกับ
ไม่ผิดแน่นอน
วันเดือนปีเกิดของน้องแพรคือวันเดือนปีเกิดอะไรคะ
5 ธันวาครับ
ปี
ครับผม
หนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบหนึ่งสองเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบโอ้ได้แค่หนึ่งซองเองลูก
ท่านี้นะคะจะนับถอยหลัง10 วินาที
ไอ้เดี๋ยวก่อน ต้องอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อน
นับผ่านไหมลูกผ่านไหม
ขอบคุณครับผม
หิวมาก
ประตูนี้ให้ถ่ายชื่อโปเกมอนให้ถูก ต้องถูกทั้งหมดเลยครับ
มีใบ้ไหม
เว
อะไรนะ
เวอะไร
ฮะเมื่อกี้บอกแล้วว่ายุงตอนแรกอาโกยุงไง
อาโกยงไม่ใช่อาโกยง
โอเคโอเคยอม
ยอมทุกข้อเลย แต่ว่ามีของมาแลก
ซองก็ต้องเอา ซองก็ต้องเอา
ซองก็ต้อง
ซองก็ต้องเอาด้วย
รู้จักและเจอกันครั้งแรกที่ไหนคะ
น่าจะรู้จักผ่านทางโซเชียลเป็นครั้งแรกครับ เพื่อนผมก็ได้โพสต์ว่ามีน้องสาวโสดโปรดจีบอะไรเงี้ยแล้วผมก็เห็นรูปคนนี้น่ารักก็เลยไปเม้นแบบเบาๆว่าเฉียบอะไรแค่เนี้ยครับ
พี่นัทเป็นคนดีมาก แล้วก็ดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดีเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงวันนี้เขาก็ยังรักและดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดีนะคะ ชอบที่เขาเป็นคนขี้แกล้งทำให้เราหัวเราะได้ในวันที่เราเศร้าเราทุกข์เราไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าสาวก็เป็นคนน่ารักครับผม ตั้งแต่คบกันมาเขาก็แบบดูแลตัวผมด้วยแบบที่แบบผมยังไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรขนาดนี้เลยอะครับผม ก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังเขาก็ยังดูแลเราเหมือนเดิมครับผม
ใครขอเป็นแฟนแล้วขอเป็นแฟนกันอย่างไร
มีเที่ยงของวันที่ 10 มกราคมนะคะ พี่นัทก็นัดไปกินข้าวเที่ยง แล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อตุ๊กตาหมีแพนด้าตัวใหญ่มาก ตรงคอหมีแพนด้าค่ะ เขาก็ห้อย USB เอาไว้เป็นคลิปขอเป็นแฟนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่วันนี้งานแต่งของเราสองคนเหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
<laughs> ไม่เหนื่อย
พี่รักหนูปะ
สิ
แพรเขาจะมีคำพูดพูดหนึ่งอยู่เสมอว่าแบบถ้าไม่มีเธอคือหมายถึงไม่มีปาเขาจะอยู่ยังไง คือวันเนี้ยเขามีคนที่แบบว่าเขาจะอยู่ด้วยได้แล้วอ่ะคือเราดีใจมากๆก็อยากให้เขามีความสุขแล้วก็รักกันไปนานๆนะคะ ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือกับเซอร์ไพรส์ของเจ้าบ่าวในวันนี้ด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่ของน้องแพรนะครับ ที่รักและเอ็นดูผมเหมือน ลูกคนหนึ่งนะครับ รวมถึงพ่อแม่ของผมดูแลผมมาเป็นอย่างดี เป็นตัวอย่างที่ดีมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แขกทุกๆท่านเพื่อนๆที่มาร่วมกันนี่ก็เป็นเพื่อนที่สนิทนะครับ อาจจะเยอะไปหน่อยแต่เป็นเพื่อนที่ผมรักทุกคนนะครับผม
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทั้งของแพรเองแล้วก็ของพี่นัทนะคะ ที่ทำให้เรามีวันนี้ ขอบคุณเพื่อนเจ้าสาวที่ช่วยเหลืองานมาโดยตลอด แล้วก็รักและเอ็นดูเรา เพราะว่าเพื่อนเจ้าสาวก็คือเป็นคนในครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ ก็รักทุกคนนะคะ
มีเธอ
หอมแก้มหอมแก้ม
นี่เจ้าบ่าวหนู
หอมแก้มหอม เอ้ยเก่งมาก